ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ add Line ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระครูธรรมสาคร หรือหลวงปู่กรับ ยานวัฒโน อดีตเจ้าวาด วัดโกรกกราก ตำบลโกรกกราก อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร และอดีตเจ้าคณะตำบลมหาชัยเขต 2 พระเกจิผู้ทรงวิทยาคม และเป็นที่เลื่อมใสศรัทธาของชาวมหาชัย ท่านมีนามเดิมว่า กรับ เจริญสุข เกิดเมื่อวันที่ 13 มกราคม ปีพุทธศักราช 2436 สมัยรัชกาลที่ 5 ที่บ้านบางปิ้ง อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร เป็นบุตรของนายไข่ และนางลอย ไข่ม่วง เมื่ออายุครบบวช เข้าพิธีอุปสมบทณพัทธสีมาวัดลาดรังสรรค์ ตำบลคอกกระบือ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรสาคร ตรงกับวันที่ 12 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2456 โดยมีพระครูสมุทรคุณากร วัดตึกมหาชยาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการโต วัดโกรกกราก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอธิการชิด วัดลาดรังสรรค์ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่า ยานวัฒโน หลังจากบวชแล้ว จำพรรษาศึกษาเล่าเรียน พระปริยัติธรรม อยู่ที่วัดลาดรังสรรค์ จากนั้นย้ายมาจำพรรษาอยู่ที่วัดโกรกกราก ปีพุทธศักราช 2463 ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเจ้าวาด ริเริ่มพัฒนาให้วัดมีความเจริญรุ่งเรือง และในปีพุทธศักราช 2585 ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะตำบลมหาชัยเขต 2 ต่อมาในปีพุทธศักราช 2513 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็น พระครูชั้นเอกในราชทินนามที่ พระครูธรรมสาคร วัดโกกรากมีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คือหลวงพ่อปู่ ซึ่งประดิษฐานเป็นมิ่งขวัญของชาวลุ่มน้ำมหาชัยและใกล้เคียงมาอย่างยาวนาน ซึ่งมีเอกลักษณ์เด่นเป็นที่กล่าวขวัญด้วยการสวมแว่นดำ องค์พระพุทธรูปมีการใส่แว่น ทั้งแว่นดำ แว่นแฟชั่นและแว่นสายตา รวมทั้งรูปหล่อหลวงปู่กรับ อดีตเจ้าอาวาสก็สวมแว่นดำเช่นเดียวกัน พระครูวิสุทธิคุณ หรือหลวงพ่อมหาสำริดเจ้าอาวาสวัดโกกรากรูปปัจจุบันเล่าว่า การถวายแว่นแก้บนเกิดขึ้นเมื่อเกือบ100 ปีมาแล้ว เกิดโรคตาแดงระบาด ชาวบ้านจึงบนบานให้หายจากโรคตาแดง ปรากฏว่าหายป่วยทั้งหมู่บ้าน ชาวบ้านจึงแห่กันมาปิดทองที่ดวงตาของหลวงปู่เพื่อแก้บนกันใหญ่ อย่างไรก็ตาม หลวงปู่กรับเกรงว่าพระเก่าแก่จะเสียหายและขาดความสวยงามได้ ได้ออกอุบายนำแว่นมาใส่แทน ชาวบ้านและผู้ศรัทธาเห็นเข้าก็ยึดถือปฏิบัติตั้งแต่นั้นมา หลวงปู่กลับประกอบคุณงามความดีและประพฤติพรตพรหมจรรย์อย่างมั่นคงตลอดมา จนกระทั่งละสังขารอย่างสงบเมื่อวันที่ 7 กันยายน ปีพุทธศักราช 2517 สิริอายุ 81 ปี พรรษา 61
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่